อ่าโอเคครับพี่ครับ
ครับผมก็คือจะจะวิธีใช้ก็คือเปิดสวิตช์ที่ตรงนี้นะครับเปิดสวิตช์ปุ๊บเราก็คือต่อสาย
ครับ ครับ
ออกซิเจนเข้าที่ตรงนี้เลย
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็คือมันจะเป็นสายหนวดกุ้งออกมาใช้งานได้ ตรงนี้คือปรับขึ้นลง
อ่า
ต้องการออกซิเจนที่เท่าไหร่หนึ่งสอง
อ่า
สาม สี่ ห้าอ่าเราปรับไปที่เลขสามหมุนขึ้นหมุนลงได้ไอ้ลูกนี้มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ
ครับ
ส่วนตรงนี้จะเป็นที่พ่นยา
ครับ
พ่นยาเนี่ยจะไม่มีจะออกซิเจนมันจะออกมาปกติ จะไม่เหมือนช่องนี้ ช่องนี้ออกซิเจนจะออกมาได้เต็มที่ อันนี้จะคือจะเป็นการ
อ่า
เพิ่มแรงดันให้กับเครื่องพ่นยา
อ๋อครับ
แค่นั้นเอง แล้วก็คือตรงนี้ปุ่มตรงนี้จะเป็นตัวตั้งเวลานะครับปิดเครื่อง
ครับ ครับ
ถ้าเราต้องการให้ให้ให้เครื่องดับเองก็คือเราก็กดที่ตรงนี้กดไปเรื่อยๆหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีสี่นาที พอเครื่องไปอยู่ที่เลขศูนย์ปุ๊บ เครื่องมันจะดับ นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งเวลาเราให้ตรงนี้เป็นขีดไว้นะครับ อย่าให้เป็นเลขศูนย์ถ้าเป็นเลขศูนย์มันจะเครื่องมันจะไม่ทำงาน
ครับ
นะฮะไม่มีอะไร
อ่า
แค่นี้เอง
ระดับน้ำที่ว่าเมื่อกี้
ระดับน้ำก็คือเปิดจากตรงนี้นะครับ มันจะมีขีดขีดล่างก็คือน้ำก็คือให้อยู่ระหว่าง อย่าให้ต่ำกว่าขีดล่าง อย่าให้เกินขีดบนอยู่ระหว่างนี้นะครับ
ครับ
เวลาเติม
ครับ
แต่ถ้าเวลาใช้ถ้าน้ำมันลดลงแล้ว เราอย่าไปเติมเพิ่ม เราเททิ้งนะครับ
ครับ
ด้วยการบิดถ้วยออกนะครับ เอาไปเททิ้ง ล้างถ้วย ด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ อย่าไปเท ซ้ำเพิ่มเพิ่มไปทุกวันทุกวันทุกวันมันจะสะสมแบคทีเรียไป เยอะขึ้นเรื่อยๆน้ำ
น้ำน้ำนี่ควรเป็นน้ำประเภทไหนครับ
sterile ตามร้านขายยามีขายครับขวดประมาณ สี่ห้าสิบ บาท หรือถ้าเราไม่มีน้ำ sterile ก็น้ำขวดใส น้ำเปล่าขวดใสใช้ได้
อืมน้ำน้ำที่กรอง
ใช่ เป็นน้ำขวดใสเลยครับที่เราดื่มกันนี่แหละใช้ได้
อ่าครับครับ ครับ
ครับผมแค่นั้นครับไม่มีอะไร
โอเคขอบคุณครับ